ประกาศ! จาก TataMassage แล้วรอคิวรายต่อไป ฉบับที่ 1 เรื่องชี้แจงอาชีพตบหน้า เนื่องจากมีการนำเสนอข่าวที่ไม่ถูกต้อง คลาดเคลื่อนไม่ตรงกับความเป็นจริง ทำให้ดิฉัน TataMassage เสื่อมเสียชื่อเสียง และทำให้ผู้ใช้บริการเกิดความเข้าใจผิด เป็นการหลอกลวงผู้อื่น ดิฉันจึงขอชี้แจงแก้ข่าวดังนี้ 1. รูปที่คุณได้ลงทั้งสองรูปเป็นรูปของดิฉันจริง รัศมีสายธาร New Series World TataMassage 2. อาชีพที่คุณลงคืออาชีพของดิฉันจริง อาชีพตบหน้า เป็นอาชีพติด1ใน 5 อาชีพความงามบนใบหน้าติดอันดับโลก แต่เนื้อหาที่คุณนำเสนอไม่ถูกต้อง คลาดเคลื่อนไม่ตรงกับความเป็นจริง นั่นคือที่ตั้งของร้านที่คุณเขียนลงไป คือที่อื่นซึ่งไม่ถูกต้อง ไม่จริง เป็นร้านที่ลอกเลียนแบบแอบอ้าง ทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะร้านของดิฉัน TataMassage ตั้งอยู่ที่ 5,000 Geary Boulevard ซานฟรานซิสโก แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ซึ่งร้านเราติดอันดับ1ใน 25 สปาหรูของโลก ดิฉัน TataMassage ขอชี้แจงว่า ขณะนี้มีผู้แอบอ้างและลอกเลียนแบบนำชื่อเสียงของอาชีพ และของร้านของดิฉันไปแอบอ้าง ลอกเลียนแบบ ออกสื่อ ทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นอาชีพของ TataMassage ดิฉัน TataMassage ขอยืนยันว่า TataMassage เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่เปิดร้านต่อยตบหน้าอยู่นอกประเทศไทย และสร้างชื่อเสียงออกสื่อโด่งดังไปมากกว่า100กว่าประเทศทั่วโลก หมายเหตุ อาชีพตบหน้าค่าเรียน 10 ล้านบาท จะมีเพียง 10 คนบนโลกนี้เท่านั้น ซึ่งฉันตาต้ากับคุณมาวิน เราเป็นแฝดอาชีพภูมิปัญญาไทยที่ทำอาชีพต่อยตบหน้าเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่อยู่ในอเมริกา และอยู่นอกประเทศไทย โดยขณะนี้ทางเรากำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อฟ้องร้องดำเนินคดี เรียกร้องความถูกต้องให้กับอาชีพแห่งภูมิปัญญาไทย Face Wrapping Massage Boxing และให้กับร้านของเรา TataMassage เราต้องการให้คุณแก้ไขข่าวให้ถูกต้องตามความจริง ดังที่เราแนบรายละเอียดและหลักฐานมาให้คุณ และคุณสามารถเข้าชมผลงานของเราได้ที่เว็บไซต์ tatamassage.com เว็บไซต์ facewrappingnatural.com และเว็บไซต์ massageboxing.com จึงเรียนมาเพื่อทราบ TataMassage พวกลอกเลียนแบบและแอบอ้างจะถูกดำเนินการอย่างถึงที่สุด